ในช่างว่านะครับ เรามากินมาม่าเผ็ดเกาหลีคูณสองนะคะนี่ค่ะเราจะเรามาตามคำท้าที่เราบอกนะคะนี่เราก็ใส่ซอสมาแล้วนะคะวันนี้เรามีของเพิ่มก็คือแคบหมูแล้วก็ไข่ต้มนะคะเราใส่ซอสเรียบร้อยแล้ว เดี๋ยวจะมากินกันเลยค่ะ
คนให้เข้ากัน
คนนะคะ โอ้ อุ้ยสี สีแจ่มจำรัดนะคะ นี่ค่ะ มันจะเข้าตา
เห็นแล้วแวววาว
เห็นแล้วไม่อยากจะกินเลยนะคะ เดี๋ยวเราจะทำการ
อย่าลืมกดไลค์กด subscribe ด้วยนะครับ
เราจะทำการผ่าไข่นะคะอุ้ยไข่มันตีลังกา มามาแล้ว อุ้ยไม่เป็นยำมะตูม นี่ค่ะเราก็จะมากินกันเลยค่ะคำแรก อือหือ เผ็ดค่ะ นี่ค่ะ เผ็ด อันนี้เรามีอยู่คนหนึ่งเขาบอกว่าไม่เผ็ด ชิมค่ะ
ให้เข้ากล้อง
เอาเลย บอกกล้องด้วยเผ็ดค่ะ เผ็ดเลย วันนี้เผ็ดไปแล้วนะคะ เดี๋ยวช่างกล้อง ตาช่างกล้องแล้วค่ะ อะไรค่ะ
ดับทั้งกล้องแล้ว
อร่อยใช่ไหมคะช่างกล้อง
อร่อยมาก
ห่างมามองบอกว่าไง สุดยอด ต่อไปก็ตาเราแล้วนะคะ ไข่อร่อยนะคะ ไข่เข้ากับ มาม่าดี เนี่ย เดี๋ยวเรากลับมาเจอกันนะคะ
พัก
อย่าเพิ่ง ไลค์ก่อนเลย
กดตัด
เราก็มาชิมกันต่อนะคะ ตอนนี้เผ็ดมาก ไข่เริ่มจะแห้ง ให้กล้องซูมเข้ามาเลยนะคะ ไข่ไม่เป็นสีไข่อะค่ะ เผ็ดนะคะจะบอกเลย มันเผ็ดมาก เพื่อทุกคนนะคะ เราต้องทำได้ ปิดประตูแล้ว เออกลับมากินต่อ เบาๆนะคะถ่ายวิดีโออยู่
ทำหน้าเผ็ดๆด้วยทำหน้าเผ็ด
เดี๋ยวนี้แล้ว
ทำหน้าเผ็ดๆด้วยทำหน้าเผ็ดๆ
เผ็ดนะคะทุกคน
เชิญกินนะ
ไม่เป็นไรค่ะ เรากินใหม่นะคะแล้วต้อง แคบหมูมันต้องพูดถึงนะคะ อร่อยเหรอ
นี่อยากมาจากเมืองลาว
ให้ดูได้สิ
มาจากเมืองลาว เพิ่งสองปีที่แล้ว
อย่าลืมเป็นกำลังใจให้ทุกคนนะคะ
ไม่ต้องไปลืมให้มันหรอก
เอาดิรับของ มา จะต่อไปก่อน เดี๋ยวกลับมาดูกันนะคะ
จุ๊บจุ๊บนะครับเพื่อนรัก
เอาไปก่อน นี่ค่ะ เราก็กลับมาดูกัน ไม่ไหวจริงๆค่ะ เรามีสูตรใหม่นะคะอันนี้ใส่นะคะจะ
วาย
อุ้ย นี่นะคะ เผ็ดจริง นี่ค่ะ
ดอกหมูนี่เองเว้ย
เอามา ดูเบาๆ
ไม่ร้องหรอก เอ็ดเดียว
อยากจะบอกค่ะ ใครที่กินเผ็ด รับรองเกมนี้
ก็มันรู้พริก
อร่อยแน่นอนค่ะ
เดี๋ยวพูดตลกตลก
น้ำ นะ อันนี้
ดูครับกันหมดจานแล้ว
นี่ค่ะต้องดังกรึบ นี่ค่ะทุกคน เออเผ็ดจริง
มา
หนึ่ง
สอง สาม โอ้ยกิน
ใกล้จะหมดแล้วเราขอพักอีกสักหน่อย
ทุกคน จะหมดแล้ว เหลือแค่นี้เอง เป็นกำลังใจให้หน่อย ไข่เราก็ยังไม่หมด
ว่ามันให้ไหม
อุ้ย ตัวใหญ่มาก
ใหญ่มากไม่รู้มันอยากกินอ่ะกูเคยกินแล้วแต่
อืมอร่อยค่ะ
เมื่อวานกูก็กิน
อืม
น้ำไม้เนอะ
เดี๋ยวเรากลับมาดูกันนะคะ คำสุดท้ายนะคะ โอเค
ดูสีหน้าของผู้กิน
ไม่ไหวจริงๆค่ะ
ทำท้ายแล้ว
นี่ค่ะ ทุกคน คำสุดท้ายแล้วนะคะ
งับ
เผ็ดมาก
เราต้องมีสามอย่างครบกันนะ เผ็ดจริงๆอ่ะ โอ้ยอ่ะหนึ่งสองสาม
เป้งเป้งหมดแล้ว จับภาพเลยปะ
อืม
จับภาพเลยปะ
เดี๋ยวค่อย ให้เห็นหน้าทุกคนก่อนดิ
ใคร
ดับพี่เลยดู
เออ
ว่ารับภาพ
วันนี้เรามา ตาม กติกาที่เราบอกไว้นะคะคลิปที่แล้ว
ไอ้นี่จะมาให้กูหน่อย
ใครที่ยังไม่ได้ดูคลิปที่แล้วอย่าลืมไปกด ติดตาม เข้าใจ ให้ด้วยนะคะวันนี้ก็ขอลาไปก่อนสวัสดีค่ะอย่าลืมกดถูกใจ
จับจับภาพ
กดไลค์
กดไลค์
กดไลค์กด subscribe
กด subscribe ด้วยนะคะ
กดแชร์
กดแชร์
กดแชร์ด้วยนะคะ
วะจับภาพ
สำหรับวันนี้
ไป
จับภาพเลยปะ
เอ้ย
ไปค่ะ